สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารวมรถยนต์ไฟฟ้าค่าตัวไม่ถึงล้านกัน ซึ่งบอกก่อนว่ารุ่นที่เรารวมมาวันนี้คือทุกรุ่นค่าตัวจะอยู่ที่หลักแสนเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไล่จากถูกไปแพง แต่บางรุ่นน่ะถ้าใครสนใจสามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับทางแบรนด์อีกทีนึง เพราะว่าบางทีเขาก็มีโปรโมชั่นไง ราคาที่เราบอกไปอาจจะแพงกว่าราคาที่เขาขายณตอนนั้นอะไรแบบนี้
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้าง
ไปครับ
รุ่นแรก POCCO นะคะ เขาจะมีทั้งหมด 2 แบบก็คือ 3 ประตูกับ
อืม
5 ประตู ซึ่ง 3 ประตูเนี้ยจะเป็นรุ่น MMYX ค่าตัวจะอยู่ที่
อืม
299,000 บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น 5 ประตูเขาจะมี 2 รุ่นย่อย ก็คือ
ใช่
DDL กับ DDK DDL เนี่ย 299,000 บาทเหมือนกันเลย
ใช่ ส่วน DDK นะคะ อยู่ที่ 339,000 บาท
รุ่นต่อมานะคะก็คือ Wuling Bingo เขาจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยก็คือ
อืม
Wuling Bingo EV รุ่น SR อันนี้จะเป็นชาร์จแบบ AC เท่านั้น ค่าตัวอยู่ที่ 419,000 บาท แล้วก็ Wuling Bingo EV ที่เป็นรุ่น SRD อันนี้จะเป็น DC ก็คือสามารถชาร์จ DC ได้ ค่าตัวจะอยู่ที่ 449,000 บาท
แล้วก็ Wuling นะคะเขายังมีอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาต่ำล้านนะ ก็คือจะเป็น Wuling Air EV เขาจะมี 2 รุ่นย่อยด้วยกัน ก็คือตัว Standard Range นะคะ จะอยู่ที่ราคา 425,000 บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Long Range ก็จะอยู่ที่ราคา 495,000 บาท
ซึ่ง Wuling เขาก็เป็นแบรนด์ที่แบบตีตลาดรถเล็กเนาะสำหรับกระทัดรัดขับขี่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าหน้าตาเขาอาจจะดูแบบคันเล็กๆใช่ไหมแต่พอขับจริงอ่ะเราเคยขับคันบิงโกเนาะมันก็โอเคใช้ได้นะถ้าใครอยากลองก็ไปลอง
อืม อืม
test drive ก็ได้
ใช้ในเมืองระยะสั้นๆ แจ่มเลย
ใช่หรืออยากดูรีวิวเราก็เคยรีวิวไว้แล้วเหมือนกันเดี๋ยวแปะให้
รุ่นต่อไปนะคะก็คือ Lumin เขามี 2 รุ่นย่อยด้วยกันก็คือ Lumin L กับ Lumin LDC Lumin L นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 479,000 บาท แล้วก็รุ่น Lumin LDC เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 499,000 บาท
ใช่ ซึ่งรุ่นนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็คือน้องง่วงนั่นแหละที่ตาปือๆอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากใช้แบบรถเล็กในเมืองกระทัดรัด ก็คือคันนี้เราเอาไปลองขับแบบขึ้นที่จอดที่แคบๆมาแล้ว ใครอยากดูว่าแบบมันสะดวกขนาดไหนก็ลองไปดูรีวิวนั้นกันได้ รุ่นต่อมานะคะ รุ่นที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือ Neta V2 นั่นเอง
อืม
คือเราเคยรีวิว Neta V แบบขับขี่ในเมืองจริงๆมาแล้ว แต่ปัจจุบันนี้
ใช่
Neta เขาเหลือขายแค่ Neta V2
อืม
ซึ่งมี 2 รุ่นย่อยนะคะ ก็คือ Neta V2 ที่เป็นรุ่น Lite กับรุ่น Smart รุ่น Lite เนี่ยค่าตัวจะอยู่ที่ 549,000 บาท
ใช่ ส่วนรุ่น Smart นะคะจะอยู่ที่ 569,000 บาท
ใช่ ต่างกันนิดหน่อย ต่างกันแค่แบบ 20,000 อย่างงี้
ใช่ แต่ได้ความน่ารักความพาสเทลใดๆ
ใช่ ใช่ คือถ้าใครแบบว่าอยากได้รถที่แบบ เอ้ย ฉันมีงบครึ่งล้าน จะเอาคันไหนดี
อืม
Neta ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบหยุดทำตลาดในไทยมาตั้งแต่แรกๆที่เริ่มมีรถ EV เนาะ
ใช่
ไว้ถ้ามีโอกาสเราก็จะลองเอา Neta V2 มาลองขับกันดูเหมือนกัน ต่อมานะคะน้องโลมาอันนี้ก็เห็นคนขับเยอะเหมือนกันก็คือ BYD Dolphin นะคะมี 2 รุ่นย่อย รุ่น Standard เนี่ยค่าตัวจะอยู่ที่ 569,900 บาท
ใช่ แล้วก็รุ่นท็อปนะคะ จะอยู่ที่ 79,900 บาท
ใช่ ก็คือมี 2 รุ่นที่ค่าตัวต่างกันชัดเจน ทุกคนน่าจะเคยเห็นเรารีวิวไปแล้วเหมือนกัน คันนี้คือเรารีวิวตั้งแต่แรก ๆ ที่เขาเปิดตัวเลยก็ไปดูกันได้เหมือนเดิมค่ะ จะบอกว่า feeling คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเป็นรถเล็กที่ขับขี่คล่องตัวแล้วก็ช่วงล่างโอเคนะแบบนุ่มๆ ออกแนวนุ่มๆ
เอาจริงทุกรุ่นที่เราจะพูดในวันนี้แทบขับมาหมดแล้ว
ใช่ คือส่วนน้อยมากที่แบบยังไม่เคยรีวิว
ใช่ ไปกันต่อค่ะ
รุ่นต่อมานะคะก็คือน้องเหมียว ORA Good Cat นั่นเอง อันนี้เราก็รีวิวไปแล้วหลายรอบขับไปถึงสิงคโปร์มาแล้วด้วยเหมือนกัน
จริง
ซึ่งเขามีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะคะ รุ่นแรกก็คือรุ่น Pro รุ่น Pro เนี่ยค่าตัวเดิมๆเลยจะอยู่ที่ 799,000 บาท
แล้วก็รุ่น Ultra นะคะจะอยู่ที่ 899,000 บาท แล้วก็รุ่นท็อปของเขานะคะ ORA Good Cat GT คันนี้ราคาเขาจะเกินล้านมานิดหน่อยก็คือ 1,099,000 บาท
ซึ่งที่เราเอารุ่นนี้มารวมด้วยเพราะว่าเขามี 3 รุ่นย่อยใช่ไหมแล้ว ORA ตอนนี้ก็คือมีโปรอยู่ ถ้านับโปรโมชั่นอะตัวเนี้ยก็จะไม่ถึงล้านเหมือนกันแต่ว่าอย่างรุ่น Pro อย่างเงี้ยค่าตัวเขาก็จะแบบเริ่มต้น 599,000 บาท แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีแบบ detail รายละเอียดบางโปรโมชั่นก็จะเหลือ 600,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราจะขอไม่พูดแล้วกันเนาะถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมตามโชว์รูมหรือว่าจากเซลล์ที่ขาย ORA Good Cat ก็ได้ แต่ว่าคลิปเนี้ยคือเราแค่อยากรวมให้เฉยๆว่ามีรุ่นไหนบ้างโอเค ไปรุ่นต่อไปเลย ต่อมานะคะก็คือ MG4 Electric จริง ๆ อันเนี้ยเขามี 4 รุ่น แต่ว่ารุ่น X Power จะเกินล้านไป เราก็จะไม่เอามานับใน 3 รุ่นนี้ละกัน เราจะมี 3 รุ่นก็คือรุ่น D เป็น Standard Range รุ่น X ที่เป็น Standard Range แล้วก็รุ่น V ที่เป็น Long Range อย่างรุ่น D ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยค่าตัวจะอยู่ที่ 79,900 บาท
ส่วนรุ่น X นะคะจะอยู่ที่ 89,900 บาท แล้วก็ตัว Long Range นะคะจะอยู่ที่ราคา 889,900 บาท ซึ่งเราสองคนก็เคยขับคันนี้มาแล้วเหมือนกันก็คือแรงแหละ แต่ว่าจริงๆอ่ะไอส่วนตัวไอชอบตัว X Power มากกว่าเจ เพราะว่าแรงได้ใจมาก
เพราะเราชอบความแรงใช่ไหมแต่จะบอกว่า feeling อ่ะไม่ได้ต่างกันแบบคูลิบลิ่วขนาดนั้นนะ คือถ้าเราไม่ใช่แบบว่าเซียนขับรถที่ขับมาแล้วมากมายถ้าเราเป็นคนใช้รถในชีวิตประจำวันเฉยๆแล้วขับในเมืองไม่ได้ทำความเร็วขนาดนั้นอ่ะนี่ว่าไม่ต่างสามารถไปลอง test drive ดูได้ มันต่างที่ฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆค่ะทุกคนกับความแรง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบความแรงเท่านี้พอแล้วอ่ะประหยัดไปได้เป็นแสนเหมือนกัน
ใช่ เรียกว่าเป็นอีกคันที่น่าสนใจในราคาเท่านี้
ใช่แล้วก็ช่วงล่างเขาเซ็ตมาแบบเพื่อเป็น EV โดยเฉพาะเลยอะ ยังไม่หมดค่ะมาต่อกันที่ Neta X นั่นเอง อันนี้คือหลายคนแบบอยากให้เรารีวิวคลิปยาวมาก จริงๆ เราเคยรีวิวขับในสนามไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ลองเอามาใช้จริงบนถนนเหมือนกันไว้มีรถ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวกันแน่ๆสัญญา ซึ่งเขามี 2 รุ่นย่อยนะคะ อย่างรุ่น Comfort เนี่ยจะค่าตัวอยู่ที่ 739,000 บาทแล้วก็รุ่น Smart จะอยู่ที่ 799,000 บาท ก็ต่างกันแบบประมาณเท่าไหร่60,000อย่างนี้ปะ
นิดหน่อย
ส่วนตัวจากที่ลองขับอะตอน test ในสนามอะพี่ชอบเพราะว่าพี่บอกอายเลยว่าพี่ไม่คิดว่าคือตอนแรกอะเนต้าเขามีแค่เนต้าวีใช่ปะเราก็คิดว่าช่วงล่างน่าจะแบบทรงๆเดียวกันแต่พอมาขับเนต้า X ปุ๊บเหมือนคนละแบรนด์เลยอะคือแบบทำมาดีหนึบแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยค่าตัวก็ไม่ถึงล้านคุ้มราคาอยู่แล้วได้คันแบบไซส์กำลังดีด้วย
ใช่ ข้างในเก๋ด้วยชอบมากสีแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาล
ใช่ ถ่ายรูปสวย
แล้วก็รุ่นต่อไปนะคะจูนเหยานั่นเองก็คือคันนี้เราเห็นตัวจริงคันจริงครั้งแรกในงาน Motor Expo ปีที่ผ่านมาเลยก็คือจริงๆแบรนด์นี้ไอไปอ่านเรื่องเล่าประวัติแบรนด์เขามาก็คือจริงๆเขาทำแบบเครื่องบินการบินมาก่อนเป็นแบบสายการบินมาก่อนก็อันนี้เขาลงมาเล่นตลาด EV ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะทุกคนเพราะเราก็ยังไม่เคยขับคันนี้ด้วยคือจูนเหยาเขาจะมีทั้งหมด2รุ่นย่อยด้วยกันก็คือจูนเหยา Air Standard คันนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 759,000 บาทแล้วก็อีกรุ่นนึงนะคะจะเหมือนรุ่นท็อปของเขานั่นแหละก็คือจูนเหยา Air Plus ก็คือราคาจะอยู่ที่ 869,000 บาท
ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นบนท้องถนนถ้าใครไม่ได้ไปเดิน Motor Expo เนาะเราเองก็ยังไม่เห็นบนถนนเหมือนกันก็ถ้าใครกำลังจะแบบตัดสินใจซื้ออะคิดว่าน่าจะอยากรู้ว่าจริงๆแล้ว choice มันมีรุ่นไหนบ้างก็เลยแบบเอามาบอกกันว่ามีรุ่นนี้อีกรุ่นนึงนะเผื่อจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วสนใจอะไรอย่างงี้
ใครเห็นรูปก็จะรู้สึกเลยว่าเขามีความแบบ เทคโนโลยีอ่ะดูแบบล้ำๆอ่ะทรงเขาจะโค้งๆโค้งๆอ่ะ
ใช่ สวยนะเอาจริงอะ มาต่อกันที่แบรนด์ที่เราคุ้นเคยนะคะก็คือ MG นั่นเองซึ่งรุ่นที่เราเลือกมาที่ค่าตัวถูกที่สุดของเขาก็คือ MG EP Plus ค่าตัวจะอยู่ที่ 771,000 บาทซึ่งเราเองอ่ะเคยรีวิว MG EP ตั้งแต่เปิดช่องแรกๆเอาจริงไม่อยากให้ทุกคนกลับไปดูเพราะว่าเขินตัวเอง
พี่ปังเปลี่ยนไปแล้วกี่ทรงผม
แต่ตอนนั้นทรงนี้แค่มีปลายทองทองซึ่งคันนี้ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นรุ่น plus แล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากดูรีวิวแบบคร่าวๆว่าประมาณไหนอะไรเงี้ยลองไปดูได้ซึ่งคลิปนั้นอ่ะอาจจะแบบรีวิวไม่ได้ละเอียดมากหรืออาจจะเรียบเรียงงงๆนิดหน่อยเพราะว่ามันคือแบบตอนเปิดช่องใหม่ๆอะค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าใครอยากดูก็เคยรีวิวนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือ BYD เหมือนกันก็คือ BYD M6 อันนี้จะเป็นแบบทรง MPV 6 ที่นั่งเนาะจะเป็น 222 ก็คือมี 3 ตอนอันเนี้ยค่าตัวเขาจะมี 2 รุ่นย่อยนะคะจะมีรุ่น Dynamic ค่าตัวอยู่ที่ 799,900 บาทแล้วก็จะมีรุ่น Extended นะคะค่าตัวจะอยู่ที่ 899,900 บาทก็คือค่าตัวเขาจะต่างกันประมาณแบบ100,000นะคะทุกคนฟีเจอร์ก็จะแบบต่างกันนิดหน่อยแต่การขับขี่นี่ว่าไม่ได้ต่างกันมากถ้าใครอยากดูว่าแบบนั่งรถเป็นยังไงใช้งานเป็นไงภายนอกภายในเป็นยังไงก็แปะคลิปเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ แต่เอาจริงทรงเนี้ย พอลองขับคันเนี้ยไม่เหมือนกับที่คิดเนาะเจ๊
ใช่คือมองทรงอะครั้งแรกคิดไปเองเลยว่าย้วย
นุ่ม
ย้วยชัวร์
เพราะเอง
คือตัดสินเป็นคนแบบตัดสินเขาก่อนโดยที่ยังไม่ได้ลองรู้จักกันพอลองขับปุ๊บก็ไม่หนีไม่ย้วยคือทำช่วงล่างมาแบบดีเกินคาดพูดงี้
รุ่นต่อมานะคะ MG ZS EV เขามีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยด้วยกันก็คือรุ่น D กับรุ่น X ซึ่งรุ่น D นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 829,900 บาท แล้วก็รุ่น X นะคะ จะอยู่ที่ราคา 899,900 บาท คันนี้เราก็ยังไม่เคยลองขับเหมือนกันนะ เอาจริง
ใช่ แต่จริงๆเขามีมานานมากเนาะ เพราะว่าเหมือน ZS อ่ะมีมาพร้อมๆกับตอนที่เรารีวิว
เจนแรกๆเลยอะ
ใช่ คือ ZS มีตั้งแต่แบบเป็นน้ำมัน แล้วก็มาเป็น EV ใช่ไหม ซึ่งมีตั้งแต่พร้อมๆกับตอนที่เรารีวิว MGEP แต่ว่าทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่าถ้าเราเอามารีวิวตอนนี้ยังมีคนอยากดูอยู่ไหม
ใช่
กี่รุ่นแล้วคะทุกคนมีใครได้นับบ้าง <laughs> แต่เราไม่ได้นับ
<laughs>
แล้วก็รุ่นต่อมาก็คือ Aion ES อันนี้ค่าตัวจะอยู่ที่ 850,000 บาทเริ่มค่าตัวสูงขึ้นมาแล้ว ซึ่ง Aion ES อ่ะทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อย ก็คือ EVme ซื้อรถ Aion ES จาก Aion ใช่ไหม แล้วก็ไปทำเป็นรถแท็กซี่ให้คนอ่ะเช่าขับเป็นแท็กซี่ ซึ่งหลายคนอ่ะน่าจะเห็นว่ามีแท็กซี่ที่เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้จะเป็นคันสีขาวๆแล้วก็แบบมีเขียน EVme อะไรเงี้ยขับกันอยู่เต็มท้องถนนไปหมดเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าหุยมันดีนะ ถ้าแท็กซี่ทุกคันเปลี่ยนมาเป็น EV อ่ะก็ถือว่ามันจะลดการใช้พลังงานและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศอ่ะไปได้เยอะมากๆ แล้วนี่เห็นแบบคุณลุงแบบอายุค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะก็สามารถขับ EV ได้ก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะสังคมการใช้ EV มันไม่ได้ยากขนาดนั้น
เพราะเวลาไปสถานีชาร์จแบบนี้เราเห็นพี่ๆแท็กซี่จอดที่เป็นAion ES เนี่ยค่ะไอก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เป็นคุณลุงเขายังชาร์จได้เลยทุกคนทำได้
คือเราถามว่าคุ้มไหมกับการที่ใช้ EV แล้วมาเป็นแท็กซี่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เขาบอกว่ามันคุ้มมันประหยัดอยู่นะ แบบมันประหยัดกว่าตอนที่เขาขับน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใครอยากซื้อที่แบบเป็น Aion เอามาใช้เป็นรถส่วนตัว ไม่จำเป็นต้องเป็นแท็กซี่นะก็สามารถซื้อมาใช้กันได้เหมือนกัน เพราะว่าตามโชว์รูมอ่ะเขาก็มีโชว์ให้คนทั่วไปสามารถซื้อได้ลองขับได้เหมือนกัน
อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ Geely EX5 อันนี้เขาก็เปิดตัวในงาน Motor Expo ปีที่แล้วเหมือนกัน เราก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกที่นั่นเหมือนกัน คันนี้เขาจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยด้วยกัน ก็คือ Geely EX5 นะคะตัว Pro แล้วก็ Geely EX5 ตัว Max ตัว Pro นะคะจะอยู่ที่ราคา 859,000 บาท แล้วก็รุ่น Max นะคะที่เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยก็คือจะอยู่ที่ราคา 949,000 บาท
ซึ่งคันนี้ก็ถือว่าฮอตฮิตเหมือนกันนะในงาน Motor Expo อ่ะบูธคือคนเต็มทุกวันคือเราไปแบบประมาณ 4-5 วันแรกใช่ปะคนเต็มตลอดแล้วก็สีเขาน่ารักเขามีสีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็เป็นไซส์ที่พี่รู้สึกว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป คือจุของได้พอดี แต่ว่าถ้าสมมติจะขับในเมืองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเถอะทะ
ข้างในเขาสวยด้วยมีสีแบบขาวๆครีมๆอ่ะน่ารัก
ใช่เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเล็งอยู่ แต่ว่ารอดูก่อนว่าจะได้ลองรีวิวเมื่อไหร่นะคะทุกคน เราก็จะมี Omoda C5 นะคะ ซึ่งคันนี้เราก็ยังไม่ได้ลองขับจริงๆจังๆเหมือนกัน แต่จริงๆเราเคยไปขับในสนามมาแล้วเนาะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านๆตาจากเราบ้าง ซึ่ง Omoda C5 EV เนี่ยเขาจะมี 2 รุ่นย่อยนะคะ ก็คือรุ่น Long Range Plus ค่าตัวจะอยู่ที่ 899,000 บาท แล้วก็จะมีรุ่น Long Range Ultimate ค่าตัวจะอยู่ที่ 949,000 บาท
ราคาก็เริ่มจะแตะล้านกันละ
ใช่
ใกล้จะจบคลิปละ
ใช่ ซึ่งแบบเริ่มจะสูงขึ้นมาแล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็เพิ่งมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปเหมือนกัน พี่เห็นว่าแบบรีวิว Omoda C5 หน่อยอะไรอย่างงี้ ก็ถ้าทางแบรนด์เห็นนะคะ ก็สามารถทักทายเรามาได้
เออ
<laughs> ตอนนี้เรายังไม่มีรถรีวิวกัน แต่ถ้ามีรถเดี๋ยวเรารีวิวให้
<laughs> รุ่นต่อมานะคะฮอตฮิตมากบนท้องถนนยังไงขับไปใครๆก็ต้องเห็นไม่ว่าจะอยู่บนถนนเส้นไหน
ใช่ ใช่
อันนี้นะคะก็คือ BYD Atto 3 คันนี้จะเป็นรุ่น Extended Range มา 24 ก็คือราคาจะอยู่ที่ 899,900 บาท
ใช่ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยปกติมีหลายรุ่นย่อยไม่ใช่หรออะไรอย่างงี้ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เราสอบถามจากทางแบรนด์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นที่มีจำหน่ายก็คือจะเป็นรุ่นนี้นี่แหละ
ใช่ แต่เราก็ยังไม่เคยลองขับนะของตัวใหม่อันนี้เราขับแต่รุ่นเดิมของเขา
ใช่ เคยเหมือนมีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันนะว่ารีวิว Atto 3 ตัวใหม่หน่อยก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือมีรถนะคะเราก็จะมารีวิวกัน คิดว่าไม่น่าต่างจากเดิมมาก คิดเอาเอง
ใช่ แล้วก็รุ่นต่อมานะคะ Aion Y Plus เขาจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยด้วยกันก็คือ Aion Y Plus ที่เป็น 490 Elite แล้วก็ Aion Y Plus ที่เป็น 490 Premium ราคาตัว Elite นะคะที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 899,900 บาท แล้วก็ตัว Premium ที่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 995,900 บาท
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าเป็นอีกอันนึงที่เราทำรีวิวไปแล้วยอดวิวค่อนข้างดี
ใช่
คือได้กระแสตอบรับดี เหมือนหลายคนอะเล็งๆรุ่นนี้ไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนแรกๆอะที่รถออกมาใช่ปะรถยังไม่ส่งมอบเราก็ไม่ค่อยเห็น แต่พอส่งมอบปุ๊บเริ่มเห็นตามท้องถนนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเดิมค่ะ เคยรีวิวแล้วไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ค่ะ
ใช่ยังมีคลิปที่อายแบบว่านอนกิ้งที่ดูนอนดูหนังอยู่ในอันนั้นอยู่เลยอ่ะ
จริงๆคลิปเนี้ยพี่ชอบมูดมากเพราะว่าแบบบรรยากาศอะเราอยู่กันถึงตอนเย็นๆใช่ไหมแล้วก็
ใช่
คือแสงมันกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือคันเนี้ยเขาขายจุดขายเขาคือแบบว่าสามารถนอนดูหนังในรถได้แบบการพับเบาะของไอออนอะเขาจะมีกิมมิคของเขาอยู่ก็อยากรู้เป็นยังไงนะคะ ไปลองดูรีวิวกันได้ค่ะ
แต่กว้างจริง
เกือบจะสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือ MGES ลองนับดู MG เขามีกี่รุ่น อันนี้ MGES ค่าตัวจะอยู่ที่ 959,000 บาท เราก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกัน
อือหือ
คันสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ ถ้าใครอยากดูรีวิวก็ไปสามารถย้อนดูกันได้ เป็นอีกคันที่รู้สึกว่าให้รถมายาวมากเลยอะ
ใช่
คือถ้าใคร
ตีเวลาตีวงเนาะ
ใช่ คือถ้าใครแบบว่าเป็นสายแบบสายขนของ เป็นรถอยากได้รถครอบครัวที่แบบว่าขนของได้เยอะๆ เหลือ legroom เยอะๆ คันนี้เลยไปลองนั่ง
แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะคะ อันนี้ท้ายสุดแล้วทุกคน <laughs> ก็คือ BYD Seal นั่นเอง หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเราเอื้อมไม่ถึง Seal แน่เลย งบเราไม่ถึงล้าน ซึ่งรุ่นเริ่มต้นของเขารุ่น Dynamic เนี่ยราคาอยู่ที่ 999,900 บาท
ใช่ก็คือเขาปรับราคามาแล้วทุกคนจริงๆมันมีรุ่นย่อยที่มากกว่านี้ที่ราคาสูงกว่านี้ แต่อันเนี้ยคือเขาปรับมาให้เราสามารถแบบเอื้อมถึงได้แล้วก็
ใช่ ใช่
เอามารวมอยู่ในรถราคาไม่เกินล้านของเราในคลิปนี้นะคะ ทุกคนลองนับกันดูว่าได้กี่คันนี่ไม่ได้นับไอ้ว่าเท่าไหร่
นี่ว่า 12 ถึง 15 แล้วกัน
หรือจริงๆเรานับแต่เราอยากให้คนคอมเมนต์ว่ามันมีกี่รุ่น
ถ้านับรุ่นย่อยยังไงก็เกิน
ก็แล้วแต่ว่าจะนับเป็นแค่แบบรุ่นเฉยๆหรือจะนับรุ่นย่อยด้วยแต่พี่ว่านับแค่ชื่อรุ่นอย่างเดียวอ่ะก็เกิน10แล้วก็
ใช่
เอามาเป็นตัวเลือกนะคะสำหรับคนที่มาแบบคอมเมนต์บ่อยๆ ว่าอยากให้รวมรถไม่เกินล้านกันอะไรอย่างเงี้ยก็รวมมาให้แล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้าอยากให้เรารวมแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเราจะมารวมให้แบบ
ใช่
อยากได้รุ่น1ราคา 1 ล้านถึง 2 ล้านครับอะไรอย่างเงี้ยอยาก
อยากได้รถตู้ครับ
หรือแบบขอ EV แบบแพงๆ 5 ล้านขึ้นไปหน่อยครับอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่กำเงินไว้ล้านหนึ่งแล้วไม่รู้จะเอาไปลงคันไหนก็ลองไปเลือกดูกันได้ว่าเฮ้ยประมาณนี้ดีกว่าเราอยากได้เงินทอนเท่านี้
ใช่ ใช่เชื่อว่าจริงๆอ่ะมีคนทำคลิปแบบนี้เยอะแล้วแหละแต่ว่าเราอ่ะมาอัปเดตให้ในแบบปี 2025 ต้นปีว่าตอนนี้ณตอนนี้มีรุ่นไหนบ้างเนาะก็ถ้าใครใช้รุ่นไหนอยู่ อยากจะมาแบบคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจซื้ออะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้นะว่าแบบใช้ดีหรือไม่ดีติดปัญหาตรงไหนแนะนำหรือไม่แนะนำอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันได้เลย
ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อากาศหนาวก็เลยมานั่งในสวน
เออ
บ๊ายบายค่ะ